เตเดนเตเด สวัสดีครับ เดี๋ยวขอจัดดีๆกันนะขอจัดดีๆกันแป๊บนึงตัวตี โอเค มาดีๆแล้วมาดีๆแล้ว วันนี้ก็จะมา reaction ตัวอย่างใหม่ตัวอย่างที่ 2 ของ Mission Impossible Dead Reckoning Part 1 นะครับ ก็คือว่าเป็นตัวอย่างที่ผมรู้สึกว่าไม่จำเป็นต้องมี <laughs> ไม่ใช่ว่าเกลียดหนังหรืออะไรนะ บอกทุกคนไปก่อน แต่ว่าด้วยความที่ว่าแค่ BTS อะ behind the scene ที่เขาขี่มอไซค์นั้นนะผมก็รู้สึกแล้วว่าอ๋อ พี่ครับ พี่ชายผมดูวันนี้เลยก็ได้ครับ ผมไม่ต้องการดูอะไรอีกแล้ว แต่ เราก็ต้องมาดูเนาะตามธรรมชาติมันไม่ใช่ทุกคนที่จะเป็นแฟนหนังที่แบบแข็งแกร่งขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็ต้องมีคนที่แบบยังไม่เห็นอะไรพวกนี้เลยต้องดูตัวอย่างเพราะฉะนั้นก็เลยมาดูตัวอย่างนี้กันครับ ก็แต่ว่าไม่รู้นะเราก็พูดกันในเชิงของตัวอย่างนะ แต่ความอยากดูผมเนี่ยผมพูดตรงว่า มี100เต็มล้านมี100เต็มล้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
Our lives are the sum of our choices.
ต้องโชว์หน่อยฉากโชว์อันนี้คือฉากโชว์
And we cannot escape the past.
ต้องมีฉากวิ่ง
Ethan,
ฮะ
this
เมียโดนฆ่าก็เห รอ
of yours is gonna cost you dearly.
คนขู่เนี่ยไม่เคยได้ตายดีสักคน
Changing. Truth is vanishing. War is coming.
It's been a long time, friend.
จำไม่ได้แล้วใคร
The power I represent. It knows your story and how it ends.
ทุกคนกลับมาหมด
Listen to me. The world's coming after you.
โอ้ยคุณตามได้หรอกพี่
His fate is written. Shall we write yours too?
If anything happens to them, there's no place that I won't go to kill you. That is written.
Ethan, what's your objective? What's your ultimate objective?
เออ อันนี้น่าสงสัย
Your life will always matter more to me than my own.
None of our lives can matter more than this mission.
I don't accept that.
อืม อืม อืมอืมอืม อืม มันน่าสนใจนะสำหรับผมมันน่าสนใจตรงที่ว่า มันมีตัวละครหนึ่งที่เล่นเป็น แมนทิสใน Guardian of Galaxy อ่ะและบทมันติงตองมาก แล้วคุณปอมอ่ะที่เขาเล่นเป็นแมนทิสตัวจริงเขาก็เป็นแบบผู้หญิงตองตองอ่ะพูดจาตองตองอ่ะโอ้โหแต่ในอันนี้คือแบบนิ่ง อันนี้คือเข้ม อันนี้คือแบบสุดๆไปเลยแต่ ก็แตกต่างกันแต่ว่าพูดโดยรวมนะผมว่าผมชอบตัวอย่างที่แล้วมากกว่า ผมว่าตัวอย่างที่แล้วมัน action pack กว่านี้ แต่มันก็เป็น teaser อ่ะคือถ้าเป็นตัวอย่าง teaser มันก็จะมีความแบบที่ไม่ต้องเล่าเรื่องแต่เนี้ยมันต้องเล่าเรื่องด้วย ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนื้อหาของ Mission Impossible มันก็ไม่ได้มีอะไร มันก็feel เจมส์บอนด์อ่ะมีภารกิจใหม่นู่นนั่นนี่ แต่ว่ามาแสดงลักษณะนิสัยของอีธานฮันให้เราเห็นว่าอีธานฮันไม่ใช่คนที่มองว่าภารกิจสำคัญกว่าเพื่อนร่วมงาน อีธานฮันเริ่มเห็นแล้วว่าเพื่อนร่วมงานสำคัญ แล้วหนึ่งในเพื่อนร่วมงานของเขาดันเป็นแฟนเขาด้วยเป็นคนรักเขาด้วยเพราะฉะนั้น มุมมองและวิธีคิดของอีธานฮันอ่ะมันจะไม่เหมือนกับตัวละครอื่นๆ ในแฟรนไชส์ในสายลับหรือแฟรนไชส์ที่เป็นโอ้ต้องยอมเสียสละคนที่เรารักเพื่อทำภารกิจที่สำเร็จอีธานฮันไม่กูจะช่วยทุกคน กูจะ เก็บทุกคนไว้ทุกคนคือเพื่อนของกูทุกคนไม่ใช่เพราะฉะนั้น มันก็เลยกลายทำให้สถานการณ์เวลาที่มันต้องบีบคั้นที่ต้องเลือก ผมว่ามันจะปวดหัวใจมากกว่า แล้วผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเตรียมความพร้อมในการให้ทำให้เราปวดหัวใจตรงนี้ไว้ด้วย ไม่แน่ภาคนี้อาจจะจบด้วยการตายของใครสักคนที่มีความหมายกับอีธานมากๆ แล้วอาจจะเปลี่ยนแปลงมุมมองวิธีคิดว่าภาคนี้อาจจะเป็นแบบ เฮ้ย ฉันโดนผู้ร้ายตามล่า แต่ภาคหน้าอาจจะเป็นไปได้ว่าอีธานฮันจะตามล่าคนที่ฆ่าเขา ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นจริงแม่งน่าจะมันมาก แต่แล้วก็ในส่วนของฉากแอคชั่นต่างๆ อันนี้ก็ไม่ต้องพูดกันแล้วมั้ง เพราะว่าคุณภาพของ Mission Impossible นี่มันสุดจริงๆครับ แม้ว่าจะเป็นฉากแอคชั่นเล็ก บางทีเล่นเป็นมุกอะอย่างภาค 4 หรือภาค5แบบน่าจะภาค4มั้งที่แบบเกาะเครื่องบินอะจริงก็เป็นมุกขำๆตอนเปิดไม่ได้มีความหมายสำคัญ แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเขาทำมาเพื่อให้คนดูรู้สึกว่า โอ้โห สิ่งนี้แม่งพิเศษ สิ่งนี้แม่งใหม่จริง ๆ นะครับ ก็บอกแล้วว่ามันซื้อผมได้ตั้งแต่ดูไอ้ BTS ตัวนั้นแล้วตั้งแต่ดูตัวแรกแล้ว เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันต้องให้เพิ่มกว่าเดิมอะไรประมาณนั้น ในฐานะของตัวอย่างผมให้ประมาณ 3.5 เต็ม 5 นะ แต่ว่าในฐานะมวลรวมทั้งหมดผมอยากดูมากอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีไลฟ์คุยการเมืองเล็กๆนะครับ แล้วก็มีกับ Hero Talk นะครับ วันนี้ผมดีจะตีลังกาดูหนังไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย